กัน
ประคันความอ้วน ใครอ้วนกว่าคนนั้นชนะ ปริมาณน้ำ
เหงือกแห้งแล้ว
สองร้อยยี่สิบสี่ล้านลูกบาศก์เมตร ความสูงเก้าสิบเอ็ดเมตร
สองสาม
ไข่เอียง ไหนดูดิ
ก็จะไม่ให้เห็นรถ
ได้อะไรนะไหนได้อะไรนะ
จะไม่ให้เห็นรถจะให้เห็นวิวตรงนี้
ไป
ขอถ่ายขอถ่าย
ขอถ่ายขอถ่ายได้ดิ ขอขอเคี้ยวขนมก่อน
ระวังเหยียบมะม่วง
อันนี้เป็นถนนนะคะ
สรุปสถูปทำด้วยศิลาแลงใช้บรรจุในหลวงเจ็ดอาทิตย์จุดได้จากสวนนายประสิทธิ์ศรีประ
นี่ไงถูก
นี่
โรงเรียนในร้อยเกือบเรือ มันตกสายกา
ไปเมื่อกี้นี่
ตรงตะไคร้ ตกนางรอง
มาเลยไปแล้ว
บ้านนา
อือหือ
นี่เราอยู่นี่จุดนี้นี่ เมื่อกี้เรามาจากนี่นะ เรามาตอนนี้อยู่อยู่นี่ โบราณวัตถุที่พบในเมืองดงละคร เป็นประเภท ลูกปัดและแก้ว โอ้ล้มแล้วนะ สะท้อน สามพันไร่
มะเฟืองดีกว่ามะเฟืองดีกว่า
กระดูกของคนใหญ่โตอะไรเงี้ย
โบราณสถานหากินเลย
ก็มีลวดหนามด้วยป้องกันคนตกลงไปเหรอ
มันมีคนตกลงไป
ไม่ใช่ป้องกันคนตกป้องกันคนลงไปขุดหาของ
มีค่า
ของที่เป็นมีค่าพวกกำไลมีลูกปัดมีอะไรเคยมีเอาไปขายอยู่พักหนึ่งอะ
เมื่อก่อนคนโบราณเขา เขาจะฝังไว้ในนี่
เป็นลูกปัดเป็นอะไรเงี้ย คนเก็บไปขาย
ส่วนใหญ่จะเจอลูกปัดและแก้ว
อืม เออพอเจอ
ที่ขุดพบเนี่ยนะ
ยิ่งศพคนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใส่กำไลใส่
ช่วยชาม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ลูกปัดอะไรแล้วบางทีก็ใส่เป็นหม้อดินแล้วก็ฝังไว้กับศพคนอะไรเงี้ย
หลุมหลบภัย
คนก็จะขุด
หลุมหลบภัยหรือไอ้
ไม่ใช่หรอกนะครับ
ที่เก็บ
เฮ้ยหนูได้มาปัง
ไหน
ไอ้อ้วนโม่เด็
มั่วว่าต้นอะไรอ่ะ
ข้าวเฟืองจะลูก
ขอขอ
ไอ้อ้วนโม่
ไปลูก
ขอลองขอลอง
ขอถ่ายรูปกัน
นั่นตรง รัชกาลที่ห้าป่ะสมัยนั้นโน่นอ่ะ ตำนานเมืองละครตรงละคร
แม่ถ่ายรูป
ไปไปไป
โอ้โหเปียกหมดเลยอะเมื่อกี้
โอ้มาเที่ยวแป๊บเดียว
เขากล้องเขากล้องเขากล้อง
ใช่ไหม
เขากล้องเขากล้อง
ไปลง YouTube นะแม่
ฝนมาแล้วเนี่ยมืดแล้วฝนมา
อ้าวเลยค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะหนีฝนกันเรากำลังจะขึ้นรถแล้วก็กลับบ้าน
กระท้อนกระท้อนกระท้อน กระท้อนรสจี๊
ทั่วเมืองโบราณ
ดแต่ไม่ได้เอาไปหรอกเพราะว่าของของหมดในเมืองนี้เอาทิ้งไว้เฉย
โดนน้ำ เรียบร้อยแล้ว ไม่เกิดอะไรขึ้นแล้ว
ใครอยากกินก็ไม่กล้ากิน
ค่ะ
โดนวิญญาณ
ทุเรียนกำลังมีลูกเลยเต็มเลยนุ่นดูทุเรียนกัน
โอ้โห โอ้โห
เห็นไหมเห็นไหม เป็นไงล่ะ เยอะแยะเลย ดกเหมือนกันนะ เออ แต่ไม่กล้าอยู่ใต้ต้นหรอก
ของเขาลูกใหญ่จริงๆค่ะ
เยอะแยะเลย เยอะเลยเห็นไหม เยอะแยะเลย
เห็นโอ้โห
ผ่านมาตรงไหนไม่รู้อะจำได้เห็นเห็นว่าสวนสวนทุเรียน
ไอยงชิดนะคะ
โอ้แล้วมาถ่ายตรงนี้ทางนี้มีหลายพวงนะ
โอ้ ตรงนี้แป๊บ
นั้นเสร็จแล้วอ่ะ
วันนี้มะปรางนะลูกดูดู รู้ถ่ายมาป่ะ
เอ๊ะเหยียบขี้หมาเต็มเต็ม
หลายพวงไอ้งูหลายพวงนี่
ไม่ใช่ขี้หมาไหนคะ
ไม่ใช่หรอกหน้าหลายพวงนั่นไงอ่ะนั่นนั่นนั่น
อ๋อ
นั่นนั่น
ขอถ่ายรูปมะปรางหวานกับต้นหน่อยเหลืออยู่สองสามลูก เห็นมีลูกอยู่สองสามลูก เพราะตอนนี้มันหมดหน้าแล้วมั้ง อันนี้ลูกเหลืองๆเลย
อันนี้เป็นมะปรางหวานอ่า
โอ้โหลูกเข้าไข่ห่านเลย
ไม่เห็นกับต้นเห็นแต่ที่มีเหมือนกันอยู่
มะปรางหวาน
โอ้โหนี่นี่สวยสวยสวย
มันหมดพอดีแล้วมาช้า หลานนี่มา